Begin.
โอ้อะไรวะ <laughs> ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย8 วิเอง ติด เฮ้ย
Game over.
ทำไมกูกากเนี่ย เออ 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 เออเหี้ย
Line.
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ยคุย
Game over.
โอ้แม่งเอ้ย
Begin.
กูจะเอาแม่ง40 วิอ่ะ
Line.
โอ้ยทำไมกูต้องมาพลาด11
Game over. Begin.
15 วิด้วย ทำสมาธิอยู่ครับผมจะไม่พูด
Line.
เฮ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยมองยากกี่บาย โอ้ยโอ้ย โอ้ยคุยมาด้วย
Triangle. Excellent.
โอ้ยไงล่ะ ไงอ่ะ เฮ้ยทางไหนโอ้นี่
Square.
อ้าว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  โอเค นี่รอด30 วิแล้ว เอ้ย เอ้ย2 4ช่อง แล้วกูจะรอดยังไง โอ้ เอ้ยไม่รอดโอ้
Game over.
นี่49 วิ เอาใหม่เอาใหม่ต้องได้มากกว่านี้ถ้างั้น
Line.
เฮ้ยสัตว์เอ้ยลืมกดผิดด้าน
Game over. Begin.
เฮ้ยเหี้ย
Line.
เฮ้ย ว้าวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเหี้ยไป
Triangle.
เฮ้ยมือไม้สั่นเอาให้ลบได้
Game over.
แหว
Begin.
อยากได้50อ่ะแม่งกูได้49อ่ะ เฮ้ย
Game over.
49กูทำไปได้ไงวะ ห่วย โอ้ย
Begin.
ยาวๆ game เนี้ย เฮ้ยเหี้ยก็ไม่รอด
Line.
วู้วู้ โจะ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  จะ
Triangle.
โอ้ โอ้ เย็ดเด้โอ้ย เฮ้ย
Game over. Begin.
เออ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 เหี้ยไอ้นี่มันก็ยากว่ะไอ้เหี้ย
Game over. Begin.
เมื่อกี้ก็ว่ายากแล้วอันนี้ยากกว่าอีก อะไรวะเนี่ยโอ้โห
Game over. Begin.
แม่งเอ้ย ว้าย จึ๊บกูต้องผ่าน
Game over.
โอ้โห
Begin.
นี่ทำลายสถิติตัวเองแล้วนะเนี่ยโอ้โห โอ้ยมองไม่รู้เลยโอ้
Game over. Begin.
เว้ยเว้ยครับ เว้ยเว้ยเว้ยโอ
Game over.
้ ใครจะไปกดทันวะ
Begin.
โอ้ยโอ้ย
Game over.
เงี้ย
Begin.
เยอะเยอะ
Game over. Begin.
ไปผิดด้านเลย
Game over. Begin.
ว้าย จึ๊บจึ๊บนี่ง่ายอันนี้ง่าย
Excellent.
อันนี้ง่าย นี่ง่าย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 เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
Line.
จึ๊บจึ๊บง่ายง่ายง่ายเออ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 อย่างนี้ดิเออ
Triangle.
เออแม่งเอ้ยแม่งแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย25
Game over.
วิครับเออเออ
Begin.
ก็ต่ออีกรอบ ชึบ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  ถอยถอยเออ
Line.
ชึบ อุ้ยกูเกลียดอันนี้ว่ะเหี้ยแม่งดูไม่ออกเลยอะ
Game over.
โอ้
Begin.
ไปไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
Line.
เอ้ย
Game over. Begin.
ไม่ยอมไม่ยอมกูไม่ยอมโอ้ยนี่อะไรดีโอ้
Game over.
กูมองไม่ทันเลย
Begin.
จุ๊บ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 โอ้ยคิดว่าจะรอดแล้วกูไม่รอดไอ้สัตว์
Game over. Begin.
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ผิดด้าน
Game over. Begin.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Game over.
เออกูว่ามันก็ง่ายนะเมื่อกี้มันกูพลาดละเออ
Begin.
ยืบ จึบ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 เลยไปไหนครับตั้งสองช่อง
Line. Game over. Begin.
ไปทำพ่อ เฮ้ยจึบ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 จึ
Game over.
บ
Begin. Game over.
มันยาก
Begin.
มันยากมากมันยาก เฮ้ยจึบ จึบจึบจึบ จึบจึบ
Line.
จึบ จึบจึบ จึบยาวๆครับยาวๆยาวๆยาวๆยาวดิยาวไปยาว
Line. Game over.
อีกนิดเดียวอีกแขว ขอทำลายก่อนนี้แม่ง25 วิเอง จอจอกูไม่เคยได้เลยครับตรงเนี้ยเจอปุ๊บกูแพ้ปั๊บเลย
Game over. Begin. Game over. Begin.
คุย เออชึบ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 ไอ้ควย
Line.
เฮ้ย โจโจโจ เฮ้ยเฮียอะไรวะ เฮ้ยพี่ด้าน
Game over.
เว้ยไหมเอาไป
Begin.
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
Line.
เฮ้ยรอดได้ไงวะเอาเฮีย
Game over.
พอไม่เอาไม่เอาต่อต่อ
Begin.
กูไม่ยอมกูไม่ยอม มาแพ้เฮียอย่างงี้ไม่ได้ เฮ้ยมาวนในด้านนี้
Game over. Begin.
อู้เร็ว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 หาเร็วพี่เร็วเร็วพี่มึง
Excellent. Game over.
คุยได้5 วิ
Begin.
คุยมึงก็ยากไม่ได้
Game over. Begin.
game เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
Excellent.
เฮ้ยหลบได้เว้ยทำได้ไงวะ
Game over.
มึงมาอย่างนี้กูจะไปยังไง
Begin.
เออ
Game over.
โอ้แม่งเอ้ย
Begin.
หลบครับหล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 บเนี่ยเออ หลบเนี่ยหลบ
Game over.
หน้ามึง
Begin.
เฮ้ย
Game over. Begin. Game over. Begin.
เฮ้ยคุย
Game over. Begin. Game over.
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ใส่หน้าใส่หน้า คุย
Begin.
เอ้ย เอ้ยอย่า ไปไง
Game over. Begin.
Game over. Begin. Game over. Begin. Game over. Begin.
ข่วย เฮ้ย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 
Game over. Begin.
เฮ้ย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 
Game over.
ไปไหนล่ะพี่ไม่ดูทางเลย
Begin. Game over.
เมื่อกี้กูยังมองไม่ทัน
Begin.
ว่ากูโดนอะไร
Game over.
โอ้ย
Begin.
โอ้ย
Game over. Begin.
เฮ้ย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 
Game over. Begin.
สมองกูยังคิดไม่ทันเลยโอ้
Game over.
ย
Begin.
8 วิเอง โอ้
Game over.
ย
Begin.
ห่วย เอ้ยเอ้ย
Game again.
เอ้ย
Game over.
แม่งเอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย เอ้ ย
Game over. Again. Game again. Game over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 . Game, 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 game over.